แพงเธอ
มันต้องไปถามร้านยังไง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฮะ
ร้านไปถามร้านยังไงร้านแต่งรถนี้
ร้านอันนี้ไงประดับยนต์ไง โอ้ยมีเบอร์อยู่
อยู่อยู่ขอนแก่นได้หรอ
แมน
เขาไปเบิ่งบ่เขาไปถามราคาเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ส่งให้
โอเคโอเค
พี่ส่งให้
ให้ไอ้แบงให้ไอ้แบงถ่ายรูปไปให้ไอ้แบงทำให้
เออ
แมน
อันพาไม่ผมเนี่ยจะได้กลับไปเพราะ มันบ่ค่อยมั่นใจกับการขับรถ
ลังเชื่อรุดออกกลางข้างที่เรื่องไหน มันเป็นหู้แล้ว
เนี่ยมันแจกก็อีแต่เบิ่งบ่ถูกเพราะว่าเดี๋ยว
แตกไปเบิดเลย
แต่มันไม่ แต่มันก็ไม่ได้หลุดลงของพี่ไง
แม่แม่
แต่ยังไงมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมันแตกเนี่ย
มันก็ดูไม่มันดูไม่สวยไง
แมน
เออมันแตก
ข้างหลังน่ะหัวจะไปรุดได้อันนั้นน่ะ
จะเบิ่งรถไปที่
เพื่อไปหาอย่างกระดอกกันที่อยากแค่ทันทานเนี่ย
<laughs> บ่อันนี้ อันนี้ลงปลามือลงปลา เข้าไปจังหวัดอีหยังเกาะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดไปลงปลาอันนี้
ที่คอยไปร้อยเอ็ดนั่นล่ะเป็นเลยคอยไปลงปาก
แต่ดีที่มันไม่ใช่อะไรไงมันไม่ใช่พวกนี้ไงมันเป็นแค่สเกิร์ต
อันนี้ อันนี้นี่เปลี่ยนแล้วตอนตอน
เขาเรียกว่าตัวแต่ง
เออ ตอนเขามาอันจุบดาก เปลี่ยนแล้วแต่ว่าอันนี้เขามันบ่อยู่ในประกัน เขาเลยบ่เปลี่ยนให้
มันในของแบงค์นะมันมันสือแพงเหมือนว่าทะเบียน
เป็นยัง
เธอบนมันออกมันหายไปเลย
เอาโอ้ทะเบียนเฮียแล้วเหรอ
เนียนจักกระเด็นไปใส่ มันตะกุยขึ้นเลยเด้อ่ามันโดดใส่หรือมันกัดตะกุย
เอา
มันคอยเบรกว่าท่าน
เอาไม่เป็นจังไดเป็นจังไดจังมากระโดดสะดุด
คอยว่ามันเคยไล่คน ตัวใหญ่มาก คือบ่เพียงเอวพี่บอกสีดำ
อืม
มันคอยเบรกว่าท่านคอยกระไถมันมาเลยแต่มันบ่เป็นอย่าง แต่รถคอยนะ
เออ ปาด
มันขึ้นอันนั้นนั่นเด้มันขึ้นลูกลูก
ไอ้แก มันก็ขีดกันกันคน
มันขึ้นลูกขึ้นลูกอย่างนั้นเด้
แม่นเขาต้องกิดติดแนวกันฝนนี่นี่คือของไอ้แบง ติดอันนี้ เวลาเขาเปิดกระจกนอนอีหยังมันก็ได้สะดวกแม่น
อ๋ออันนี้บอก
ติด
เอาอันนี้ไม่มีเหรอ
บ่มี
ยังไม่ได้ติด เองรอรอนี่
ก็นี่แหละก็ก็ก็เป็นร้านนี่แหละที่เขาทำน่ะเขาก็จะติดพวกนี้แหละ
เออเป็นอะไรรถ
ที่แบบประเทศอ่ะ มันเป็นแมนมันเป็นศูนย์ไงอยู่มันจะมีหมดเลย
ถ้าพูดถึงขั้นติดบ่นานก็เป็นตานี่อยู่เป็นตาเปลี่ยน
แต่มันแตกเลยเนาะ
โอ้มันกับผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างเนาะ
ต้นจนแตก
ส่วนมากก็ไปลงปลาได้ส่วนมากลงปลามือนั่นล่ะแตกทั้งข้างนอกทั้งข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
มันนี่ไม่น่าลงหอลูกข้างในนี่ เออข้างนั้น
ทางนี้ลงมาได้
ข้างนี้บพาน
เคยแล้ว
ข้างนี้บพานอีหลี
จวก
ข้างนี้มามือแรกคือแบบขวบเลย
มันสูงไหม ข้างหน้าว่าขวกได้แต่ข้างหลัง ข้างหลังขวก
แปดศูนย์ห้าสอง จะออกไปเลยบนนี้หน่อย
ที่เอาไปพร้อมกันนั่นล่ะไปหาเลย
เออ
แต่ไม่ให้เอารถไปทำก่อนแล้วค่อยเข้าไปงาน
ใครอยู่ดอกงานบ่ไก่
แมน
ใกล้
กลับมาได้ของมาดิกลับมาได้ของเนาะ
ๆแม่นกลับมาอยู่
โอ้ยจะไป ไปก่อนนะคะ รถกับเปื้อนเปื้อน
ไปพร้อมกัน แล้วพี่น้อง เดี๋ยวแค่นับรถกันบัดนี้ พอดีเลยมีหมู่ขี่ขึ้นกรุงเทพ เดินทางอ่าเสร็จจากงานวันที่ยี่สิบแปดเนาะพี่น้องกะ ยิงขึ้นกทมเลย บรรยากาศดีขนาด โอ้ย โอ้ย แนวอันมันห่อนเนาะ อายห่อนมันละเขา
โอ้โหของมึง
ไอ้ เคลียร์ของออกพี่น้อง <coughs> เพราะว่าจะไม่ได้อยู่ห้องแบบนาน โอ้ เสียบนละนี่
เปียไปแล้วโอ้ยไปกินแม่เอามาให้ผม
โอ้โหนะโยเกิร์ต เป็นกระตักเป็นกระตัก สิได้เอาออกนะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยว เฮาเฮาสิได้เสียบอันนี้ไว้ เดี๋ยวมันจะกินไฟ เอาเป็นเสียบไว้ ว่างๆ เพราะว่า บ่เสียบก็ย้านมันเสีย นี่เด้ห้ามหมากอันนี้มะขามดอง เพิ่นว่าอันเพิ่นซื้อมะขามดองอยู่บ้าน โอ้ยลืมเอามะขามดองมาว่าซั่น อืม เก็บห้องเก็บหยัง โอ้ยฮ้อนเอาคักพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ยเป็นไงเป็นแบบไหน เอาเออ
ซุมนี้เสียบ่นี่
เสียแล้ว
เก็บห้องเก็บห้อง เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า เดี๋ยวพากันเก็บของเก็บของก่อนสิได้เดินทางไปงานต่อเนาะ จะรอติดตาม กันอีกที